ไปกันที่เรื่องของการเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยและถวายสักการะพระบรมศพครับโดยมีการเปิดลงนามแสดงความอาลัยและถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังโดยตลอดเมื่อวานนี้นั้นก็มีภาคส่วนต่างๆและครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดต่างก็เดินทางเข้ามาแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ธุรกันดารทั่วประเทศเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพก็ขอให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกสีดำซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาจากทุกภาคส่วนร่วมกันอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอย่างเต็มที่ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.จนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ครับพี่น้อง